หมาออกแล้ว
ขณะนี้ เทพนินจา
ขณะนี้เทพนินจาเป็นตัวนำ
โชคเจริญที่สอง
โชคเจริญที่สอง มหามงคลที่สาม เอลกาซิโก้ที่สี่เจโชที่ห้า
ที่ป้ายสาม
ที่ป้ายสาม เทพนินจายังคงเป็นตัวนำโชคเจริญที่สองมหามงคลที่สาม ต่อไปเป็นเอลกาซิโก้ที่สี่เจโชที่ห้าที่โค้งปลาย10ออกทางตรง เทพนินจายังคงเป็นตัวนำ โชคเจริญที่สอง มหามงคลที่สาม ขณะนี้ เทพนินจาเป็นตัวนำ มหามงคลที่สองโชคเจริญที่สาม 4 3 2 เทพนินจาหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 3.18 วินาทีมหามงคลหมายเลข3ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.39 วินาทีโชคเจริญหมายเลข2ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.03 วินาที